ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม พบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่อย่าลืมนะ พี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับ 094 757 0556 นะครับพี่ครับฝากช่องน้องนับดาวพระเครื่องนะครับและนัดพระเครื่องนะสองช่องนี้ขายจริงส่งจริงนะพี่ชอบอะไรเขานะครับพี่ทักไปซื้อเขาเองเลยนะครับพี่โทรไปหาเขาเองเลยนะครับเขาแจ้งเบอร์โทรนะครับและเบอร์ไลน์ใน YouTube แต่ละคนนะผมรู้จักเขาพี่เขาขายจริงส่งจริงครับ แล้วพวกที่เก็บปลายทางครับพี่ โอ้ยเก็บปลายทางเนาะรับของกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า นะเสียโอกาสคนอื่นเขาพี่เนาะพี่อย่าปิดเล่นนะไม่พร้อมอย่าปิดนะพี่นะ นะครับพี่ โอ้ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นพระ โดนกระนาวเลยครับพี่แต่จะบอกชื่อนามสกุลนะ YouTube ท่านอื่นเขาจะได้ไม่โดนกันนะพี่ผมยังให้เกียรติอยู่นะ พี่เอาขอแบบถ้าพี่พร้อมอ่ะพี่ทักมาเลย ถ้าอย่าปิดเล่นนะพี่นะโอ้ค่าแพ็ค ค่าส่งของพี่ของไปของตีกลับ ระบมไปหมดพี่โดนวันก็หลายกล่องเลยพี่น้องเห็นใจกันบ้างนะจ๊ะ แต่คนที่ซื้อประจำก็โอ้ยินดีด้วยพี่ขอบคุณมากนะ และ ลูกค้าประจำ นะครับขอบคุณจริงๆ พี่ครับเดี๋ยวดูกันองค์แรกเลยพี่ มีด9นิ้วฝังมุกพี่ดู มีดผ่าหวายหรือมีดตัดหวาย พี่มีดด้ามเนี้ยพี่9นิ้วโคตรสวยเลยใบ9นิ้วนะ ใบ9นิ้ว ถ้าเกิดรวมด้ามด้วย14นิ้วพี่ พิธีดีพิธีใหญ่นะพี่นะฝังมุกทั้งแท่นพี่ดู โอ้โหพี่หาโคตรยากเลยพี่ดูนะ ถึงจะเป็นปีใหม่แต่พิธีดีนะพี่ เกจิดังยุคนั้นนะร่วมกันปลุกเสกนะพี่ นี่ยังสวยเลยพี่ นี่ครับ พี่ดู นี่ครับ ออกวัดนี้พี่ อาจนี่ครับออกวัดบุญศรีนี่ครับ มุนีกรนะครับพี่ออกที่กรุงเทพนะ คันนายาวกทมครับพี่ นี่ครับ นี่ครับปลุกเสกตั้งแต่วันที่25พฤษภานะ พี่ถึงวันที่2มิถุนายนนะ25พี่ดูพศนะ2545นะพี่ดูนะ2545มีเกจิดังยุคนั้นเข้าไปปลุกเสกบานเลยพี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ นี่ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้องแก้วครับโอ้โหพี่เฮ้ยสุดยอดหลวงพ่อเอียดอยุธยาพี่ นี่ครับพระยุคนั้นเกจิยุคนั้นพี่นี่ สุดยอด อาจารย์ออสยังไปปลุกเสกเลยพี่สายเหนียวคงกระพันน่ะ นี่ พิธีดีพิธีใหญ่ครับมีดตัดหวาย นี่ โคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลยพี่ จากวัดนะ3 นิ้ว 5-6 พันแล้วพี่5 นิ้วก็เกือบหมื่นอ่ะ9 นิ้วพี่9 นิ้วหมื่นกว่าบาทออกจากวัดสมัยก่อนนะพี่พิธีใหญ่ สร้างน้อย นี่ครบสุดเลยพี่โคตรสวยแล้วผมเอา 3,900 3,900 บาทครับโอนเงินสดครับปลายทางบวก100ถ้าปลายทางนะขอคุณส่งจริงผมส่งจริงให้พี่รับจริงหน่อยนะ พี่นะ นี่ครับโคตรสวยเลยโคตรน่าใช้เลยพี่ ขึ้นหิ้งบูชานะพี่นะนี่ครอบจักรวาลนะมีดตัดหวายนะแค่มีดตัดหวายวัดธรรมดาไม่ดังนี่ก็สุดยอดแล้วพี่นี่โอ้พิธีใหญ่พิธีดีเกจิ ยุคนั้นร่วมปลุกเสกสุดยอด เดี๋ยวดูกันต่อ วันนี้มีเด่นๆหลายองค์ครับพี่ ไปดูไข่ขึ้น ตะกั่วทุบหากล้องก่อน ตะกรุดตะกั่วทุบหรือตะกั่วตีพี่ดู นี่ หลวงพ่อเนียมนะพี่นะ ตะกรุดหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ใช่ป่ะพ่อเนียมวัดน้อยไหม สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีนี่ ตะกั่วทุบตะกั่วตีหลวงพ่อเนียม ให้ดู โคตรเก่าเลยพี่ เก่ามาก ใครสายตะกรุดนี้มีคนพลาดเลยพี่หายากนะแบบเนี้ย ยาว5 นิ้วพี่ พ่อเนียม ดอกนี้ 1,500 บาท บางคนเป็นหมื่นเขาก็ไม่ขายพี่เขาหายากอะ พ่อเนียมดอกนี้ 1,500 ไม่ซื้อขายไม่ได้ถือว่าโชว์พี่ โคตรเก่าเลย 1,500 พี่ดูครับ ตะกรุดเอ้ยอันนี้เบี้ยแก้รักดำๆเลย นี่เบี้ยแก้ เลี่ยมเงินนะ นี่พี่ดู ใครเล่นเครื่องหลังมันๆนี่มีคนพลาดเลยนี่โคตรมันเลยพี่ดูนี่ตีกล้องให้ดูรัก ดูเชือก ดอกนี้เอา 10,000 บาท 10,000 บาทจ้ะพี่ ดูง่ายสบายตาเลย ลูกนี้ 10,000 บาท พี่ดูครับ พี่ดูรักดิจบที่รักเลยพี่ ลูกเนี้ยปู่บุญพี่10,000 บาท หลักแสนไม่ขายขาย10,000ชอบโทรครับชอบ add ไลน์ครับ พระกิ่งวัดสุทัศน์ เปียกทองคำพี่ดูก่อนพี่ดูความเก่าก่อนเก่าถึงยุคขนาดไหน พี่ดูนะ กันไหลทองเนี่ยทองคำนี่แห้งๆเลย พี่ดูเนื้อในนี่ พี่ดูเนื้อใน พี่ดูนี่ โคตรเก่าเลยพี่ พี่ดูนะ นี่ได้มาแพงพี่ขายเลยขายแพงนะ พี่ดูนะสำหรับคนมีกำลังนะพี่นะ พี่ดูก้นนี่ นี่โคตรเก่าเลยพี่ พระกิ่งวัดสุทัศน์พี่ยุคนี้พระสังฆราชแพร นี่ องค์นี้ 7,000 บาท องค์นี้ 7,000 บาทพี่ตั้งใจจะขายหมื่นนะเนี่ย 7,000 บาทพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับ พี่ดูนะ ไม่อยากจะพูด วัดปากน้ำรุ่นแรก เลี่ยมกรอบวัดเลยพี่เนี่ยกรอบเงินวัดแล้วมาติดทีพี่ดูก่อน พี่ดูนะ ไม่อยากจะพูด พี่ดูเนื้อในก่อน เคลือบแลกเกอร์ ร่อนหมดแล้ว นี่เลี่ยมวัดเลยพี่ดูครับพี่ดูเนื้อในก่อนนะ แล้วพี่จะหาว่าทำไมแพงพี่ดูพักก่อนครับ ผมได้มาแพงพี่ เจอแบบนี้ผมรีบซื้อเลย แบบนี้ผมไม่เคยเอามาไลฟ์เลยนะเนี่ยฮะ แบบนี้คือผมไม่เคยเอามาไลฟ์เลย พี่ดู สำหรับคนที่มีกำลังซื้อนะ พี่ดูครับ ผมได้มาแพง ผมก็จะขายแพงเนาะตามทุนนะพี่เนาะใครได้มาแพงขายถูกก็เรื่องของเขา นี่ครับตามทุนครับขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับถือว่าผมเอามาโชว์พี่ ถ้ามีกำลังซื้อไม่ควรพลาด วัดปากน้ำหนึ่ง นี่วัดปากน้ำรุ่นแรกนี่โคตรสวยเลยแห้ง นี่พี่ ผมเอา 9,500 บาท แต่จะขายหมื่นนะเนี่ยฮะเอา 9,500 บาท สุดยอดเลยพี่องค์เนี้ยสุดยอดเลยพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่ ดูกันก่อนนะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวย รุ่นแรกครับยุคต้นๆเลย มีการลงรักแปะทองเนี่ยพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อกวยครับพี่ เนี่ย700ครับมี2องค์นะองค์ที่1เก่านะนี่รุ่นแรกเลยพี่ ดูปิดทองเนี่ย องค์ที่1ครับ700องค์ที่2มี2องค์ เก่า สวย700 700จ้ะพี่มีสร้อยประคำพี่ สร้อยประคำหลวงพ่ออุตตมะไม้พยุงเนี่ยเอา600นี่ใครจะเอาไปวิปัสสนากรรมฐานก็ดูเอา นี่ ไม้พยุงหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรก600พระเครื่องพี่ปลายทางบวก50นะครับถ้าเป็นพวกมีดใหญ่ๆอย่างเงี้ยปลายทางบวก100โอนเงินสดส่งฟรี EP นี้โคตรสวยทุกองค์เลย EP นี้โคตรสวยเลยพี่ เบแก้ เบแก้ธงชาติหุ้มด้วยธงชาติ มีพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่เจือ แบบนี้เลย ขายยกชุด600กะลาตาเดียวแกะราหูอมจันทร์อันนี้อันใหญ่หน่อย หลวงพ่อน้อยเอา600เขี้ยวเสือ ไฟ หลวงพ่อนก600เขี้ยวเสือไฟแกะ2หัว เสือ2ตัวนี่โคตรสวยแล้ว900นี่900พ่อปานนะนี่พ่อปาน หลวงพ่อปานครับ วัดคลองด่าน900 บาท อาจารย์เฮงไพวันพี่สิงไม้ แกะเก่าๆเลยนี่ ไม้ต้นรักเก่าๆเลย สวยไม้มงคล600พี่ มีตะกรุดอาจารย์เฮงไพวัน จานเต็มดอกเลยมีอยู่ดอกเดียวเนี่ย ศิษย์หลวงพ่อเงินเอ้ยศิษย์หลวงพ่อเดิม600พี่ชอบพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มานะ พี่ครับ เหรียญปี21หลวงพ่อกวยครับ นี่เหรียญคมสวยเป็นเลี่ยมโบราณพี่ เลี่ยมเก่าโบราณเลย600นี่กะลาตาเดียวแกะพี่ แกะหนุมานเชิญธงครับหรือรูปพระพายตายไม่เป็นนี่แหละพี่ หลวงพ่อกลวยครับพี่600ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด นี่พิมพ์ปั้นลอยองค์นะนี่สวยครับ ก้นอุทนรงค์ครับพี่600กุฮอดหินจุ้ยเจียพี่ พระกุภาคเหนือนี่ขี้กุเดิมๆเลย นี่ปางจกบาทนี่จกบาทไม่อดตาย นี่ปางดีครับหินจุ้ยเจียครับใสวิ่งเลยไหมพี่ นี่ พระ กุนะครับกุฮอตยอดนิยมเลยพี่ อันนี้ขอ900 บาท900หายาก หายากพี่ เหรียญปู่ทิมนั่งพานเนี่ยพี่โอ้โหเหรียญเก่าสวยเลยฮะ เดิมเปิดหน้าเปิดหลังเลย โบราณเขาชอบเรียกแบบนี้ หลวงพ่อได้ออกมาช่วยได้ทันพี่ เขาบอกอย่างนั้นนะโบราณนะ600หลวงพ่อกลั่น รุ่น2 2496 600เหรียญทองฝาบาทหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกครับ อันนี้สวยนะครับพี่ เก่าเลย เก่าถึงยุค600นี่พี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนี่รุ่น นี้ยอดนิยมนะฝังมีครั่งฝังด้วยมีตะกรุด หลวงพ่อบอกรุ่นนี้เขาเหมือนหน้าตาหลวงพ่อมากที่สุด สายเหนียวที่สุด600เหรียญหลวงปู่ศรีพี่วัดถ้ำเขาบุญนาค สวยมาก600พี่ชอบพี่โทนะนี่ปู่ดูพี่เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูสวยครับโอ้โหพี่เอ้ย ตาเป็นเม็ดเลยนี่ปู่โลกเปิดโลกปู่ดู อยุธยาครับ600นี่พี่มีตะกรุดพร้อมเบี้ยแก้ ปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ตะกรุดคาดเอว ยังสวยเลยนี่พี่เชือกไม่มีขาดเลยเก่านะไปดูรักนี่เก่าๆเลยเนี่ย เส้นเนี้ยผมเอา1,500พี่ ยกเส้นเลยคุ้มสวยด้วย พี่เอาไปออกต่อก็มีกำไรเนี่ยเก่า 1,500 บาท พี่ชอบพี่โทรได้เลยพี่ add ไลน์มานะ นี่พี่2497มีองค์เดียวพี่ลงทองสวยๆเนี่ยเหลือองค์เดียวเนี่ย600หลวงปู่ทวดนี่สวยมาก แร่ดำๆนี่กระจายกระจายพี่600แล้วก็ แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพี่ แหวนมหาอุดแร่เหล็กไหลเนี่ยหัวเป็นแร่เหล็กไหลนะตามตำราก็เลยเหรียญหล่อแหวนหล่อโบราณเนี่ย เฮ้ยสวยอะพี่ สวย600 EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะจ๊ะพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะ